โอ้ย ปวดเหี่ยวเถอะวะ หาหม่องเหี่ยวกันนะ มีคนบ่ล่ะหือ โอ้ยปวดเหี่ยวคักวะ โอ้ยมีคนเห็นบ่น้อ เหี่ยวมันอยู่ข้างนี้แหละ โอ้ย
เฮ้ย ยืนเฮ็ดอิหยังอยู่หันวะ ป๊าด ปื๊ดใหญ่คักใหญ่แน่ท่อแขนพุ่นนะ
โอ้ยเหี่ยวแล้วสบายใจเว้ย
ไอ้
ไม่หยัง
เอ้า อันนั้นเจ้าคือใหญ่คักแท้ ส่ำแขนเพีย อันใหญ่บ่พอ ยังมีไฟดำติดอยู่หม้องนั้นอีกแหม
ไปจอบเบิ่งคนเหี่ยวบ่
บ่ได้จอบ
นี่
แต่มันเห็นเองข่อยบ่ได้ไปจอบเลย
บ่ได้จอบติ
เออมันเห็นไปเห็นซื่อๆ
วางซั่นติ
เออแค่ผ่านไป
ติ
เออ
อย่าบอกคนเด้อบัดนี้คันเห็นนั่นน่ะ
เอา ก็บ่รู้คือกันแหล้วห่าบางเที่ยก็แล้วแต่อารมณ์ห่าอยากเว้าให้คนฟัง
โอ้ย คือสิบ่รู้
เอ้ามานี่ข่อยสิบอก
ฮะ
ข่อยสิบอก
สิบอก
เออข่อยสิบ่บอกคนเลย
ติ
เออเปิดให้ข่อยเบิ่งอีกรอบนึง
ติ
เออไปไปไป
วางซั่นติ
เออไป
เอาไปก็ไป
ข่อยบ่บอกผู้ใดเลย
ไปไปไป
มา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 
เอา
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เออ
เออข่อยสิบ่ไปบอกคนเลย
ให้เปิดเปิดให้เปิดเบิ่งอีกรอบนึงติ
เอออีกรอบนึง
เอาเปิดแล้วเด้อเปิดแล้วเด้อ
เออเออเออข่อยกำลังรอ
เอาเป็นจังไดเป็นจังได
ป๊าด
เออ
คอแขนมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ติ
เฮ้ยแถมบ่แถมสันทีรีพร้อม
ติ
อื้
อืม
อ
เฮ้ยล่ะเปิดบ้องเจ้าเด้อล่ะ
เพีย
เปิด มันเกิดไงบ่คอยอยู่ต้นนี่แหม เปิดไปเฮา มันเลี้ยวตัว
แม่นบ่
เออไป
โอเคโอเค
เอา
โอ้ย ตาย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  ไอ้
เออ
ข่อยสิบ่ไปบอกไผเด้อเรื่องเจ้าอ่ะ
เตี้ย
เออข่อยพอแล้วข่อยพอแล้ว
โอ้วางซะแล้ววะเตี้ย
เออเออไปดอกไปดอกกลับบ้านก่อนเด้อ
โอ้ยสันฮู้ว่าจังซี่นี่เฮ็ดแตะโดนแล้ว เออก็บ่บอกเนาะ เออเฮ็ดให้ยากก็ได้เว้ย อย่าไปบอกคนเด้อบัดนี้